เออ เพิ่นถามอยู่ว่าบักเขือผู้ใด สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้จะพามาเก็บผักสวนครัว
พริกข้างหลัง เออ ไม่ใช่ ผักอีหยังเขาเอิ้นหยัง อะไรนะ ต้นแมลงลักบ่ ต้นอะไร
เอาหนูมานี่ เอาถุงมาใส่เร็ว
ยังไม่เสร็จเยอะแยะเลย
อ่ะ นี่ ใส่ถุงค่ะ เอาถุงมาใส่หน่อยค่ะ โอ๊ย เอ้ย ร่วงแล้ว เก็บ เก็บ ไหนล่ะ นู่นอยู่เท้าหนู เหยียบแล้ว โอเค
ใครตดอ่ะ
ใครตด <laughs> เขาจุดพลุ ใครจะมาตดแถวนี้ เก็บพริกไหม
ได้ผมใหญ่ๆ
พริกแดงนะ ผักอีตู่ ใบแมงลัก สวัสดีค่ะ พี่ประหยัดค่ะ นี่ค่ะคนเก็บ <laughs> หนู สวัสดีหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> วันนี้หนูมาทำอะไรคะ
มาเก็บมะเขือเทศ
มะเขือเทศ ไม่ใช่มะเขือเทศ อันนี้มะเขือเฉยๆ จ้ะ มะเขือเปราะ มะเขือลาย
มะเขือเปราะ
มะเขือลาย
มะเขือลาย
อันไหนมะเขือลายคะ
อันนี้เยอะ
ไม่ อันไหนมะเขือลาย ตัวไหนมะเขือลาย ตัวไหนมะเขือลาย ชี้สิ นั่นมะเขือเปราะ มะเขือขาวเปราะ อันนี้มะเขืออะไร มะเขือลายตัวไหน เออ
แล้วตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้ว
แตง
อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ
พริก
พริก
ใช่
โอเค
เก็บพริกด้วย
มันเดี๋ยวหนูไม่ต้องเก็บ มันเดี๋ยวหนูเอาไปขยี้ตา เดี๋ยวแสบตา เดินมาเลยนะ หนูไปเก็บ อย่าไป ไม่ต้องเอาไปทำ <laughs> ไปทำทำไม หนูจะเก็บทำไม
จะเก็บอ่ะ
อ่ะ เก็บก็เก็บ เอาใส่ในถุง
แดงๆ อยู่ไหน เหรอ
อะไร เปิดอะไร
ต้นน้ำเหรอ เฮ้ย เจอแล้ว นี่อยู่นี่ เจอแล้ว
ตัวนี้ลูก
นี่ นี่อยู่นี่
ไหน อะไร อ๋อ เด็ดเลย เด็ดเลย เด็ดเลยค่ะ
นี่
ใส่ในถุงเลยค่ะ
หนูเจอตั้งนาน
หนูเจอตั้งนาน
พริกน้อย
น้ำมาหรือยังล่ะ เปิดน้ำมาหรือยังล่ะ
พริกน้อย
อุ๊ย อันนี้อะไร แตง
แตงเหรอ
แตงไทย เก็บไม่ได้ลูก มันยังไม่แก่ หนูอย่าไปเหยียบมันสิ ต้นแตงไทย เห็นลูกมันเปล่า หนูเห็นลูกมันไหม เห็นเปล่า ไหนลูกมัน ไหนลูกมัน <laughs> มา เร็ว เดินมา เปิดอะไร
วาล์วตัวนี้เราเปิดหรือยังอะ
นู่น น้ำหมุนติ้วๆ อยู่นู่น
เหนื่อยชื่อแล้ว
<laughs> อะไรนะลูก
ความดันน้ำมันไม่พอนะ น้ำ ไม้ยังไม่เสร็จเลย